โบเรียกให้กินข้าวไม่ต้อง
ก็ขอกราบสวัสดี ชาว Roblox พูดดิทุกท่าน
เอา
วันนี้ผมก็อยู่ใน map Rainbow Friends Chapter สองนะครับ ไปเล่นกันเลยครับ
อืม
ถ่ายรูปกับ yellow ก่อน เช็ค โอเคถ่ายเสร็จแล้ว
ไปกันดีกว่า
นี่พี่พีเอาอีกไหมข้าว
มา
เอา ทำไม ทำไมนอนกินนะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน นิสัยเสีย
ไปกันดีกว่า
ปิดปากนั่นน่ะ
จะไปหา
เอาเร็วๆ
ลูกอมมันกัด
แคนดี้
กินเดี๋ยวได้กินยายายาอยู่ตรงไหนป้าป้าอยู่ไพ่อะ ยามาทวดมารู้มัน เอา
เพลงนี้คุ้นๆนะพี่อะเหมือนเราตอนที่ออกมาจากในนั้นอะคุ้นๆไหม
อืม
พี่อะ จะอยู่นี่เหรอ ตามลงมาฉันเจอเจ้า yellow ตรงนี้
เอา
วันนี้ yellow ไม่ได้ดีเล่นเลย แม่จริงก็มาดิจะได้ช่วยช่วยช่วย
เอา เอา
วันสีฟ้า มันก็กินนี่อันสุดท้ายแล้ว เอาพี่อยากกินอันนี้เลย
อืม
พี่อยากเล่นเดอะมิมิกไหม
อ้าว
แป๊บนึงแป๊บนึง ต่อคลิปต่อไปเลยพี่อะ ฮะ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนครับ บ๊ายบาย